สวัสดีครับ ต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องคณิตสกิดต่อมกันอีกครั้งครับ วันนี้นั้นอยู่ในเรื่องของการเฉลยหัวสัตว์ขาสัตว์เช่นเคยนะครับ โจทย์ข้อนี้บอกถึงครูเบียร์นะครับ มีการเลี้ยงกระต่ายแล้วก็นกนะครับไว้ด้วยกัน รวมกันเนี่ยนับหัวทั้งหมดได้ ยี่สิบสอง หัวครับ แล้วก็นับขารวมกันได้ หกสิบ ขาพอดีเลยนะครับ ถามว่าครูเบียร์นั้นเลี้ยงนกทั้งหมดกี่ตัว ข้อนี้นะครับก็เป็นโจทย์แนวข้อสอบแข่งขันที่ออกข้อสอบอยู่เป็นประจำนะครับ มีวิธีการทำได้หลายแบบนะครับ จะใช้เป็นสมการก็ได้ แต่ในที่นี้นะครับ เนื่องจากโจทย์ข้อนี้ได้มีการพูดถึงนะครับ ตัวที่เป็นโจทย์ก็คือพูดถึงนกเพียงจำนวนเดียว การที่โจทย์แนวนี้นะครับ พูดถึงสัตว์ชนิดเดียวเวลาที่เราจะหาคำตอบเนี่ย เราสามารถที่จะใช้วิธีการหรือเทคนิคของการแทนค่าตัวแปรได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะเอาข้อกอไก่ไปแทนเป็นจำนวนนกอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ให้ที่เหลือนะเป็นจำนวนของกระต่ายตามเงื่อนไขที่โจทย์บอกมา เดี๋ยวจะมีวิธีการพิจารณาอย่างไรนะครับ ผมได้เฉลยไปแล้ว เดี๋ยวเราไปลองติดตามพร้อมๆกันเลยครับ อ่าออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ข้อนี้นั้นอ่าอย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ ก็คือเราจะมีการแทนค่าตัวแปรหรือตัวเลือกดู ข้อนี้จะพบว่าสมมติว่าเราเอาเลข สิบสี่ นะครับ ที่เป็นคำตอบของนก เนื่องจากโจทย์เนี่ยถามหานกถูกต้องไหมครับ ดังนั้น สิบสี่ เนี่ยจะเป็นคำตอบของนก แปลว่านกมีอยู่ สิบสี่ ตัว ถ้าอย่างนั้นนะครับเราก็จะลองเขียนโดยการอธิบายก็คือนกที่มีอยู่ สิบสี่ ตัวเนี้ย ก็จะมีขาทั้งหมด นกมี สอง ขาใช่ไหมครับ ก็เอา สอง คูณไปก็จะกลายเป็น ยี่สิบแปด ขา ในขณะเดียวกันสัตว์ที่เหลืออยู่ในนี้นะครับ ในโจทย์ก็คือเป็นกระต่าย กระต่ายก็จะเหลืออยู่ แปด ตัว เหตุผลที่เรารู้ว่ามันเหลืออยู่ แปด ก็เพราะว่าเราต้องนำไปบวกกับนก ให้มันกลายเป็น ยี่สิบสอง ตัวตามที่โจทย์กำหนดไว้ตั้งแต่เงื่อนไขตรงข้างบนนี้ถูกต้องไหมครับเมื่อกระต่ายมีอยู่ แปด นะครับ ก็จะพบว่าขากระต่ายเราก็จะมีกระต่ายทั้งหมด แปด ตัวก็เอา สี่ ไปคูณเข้านะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น สามสิบสอง เช็คคำตอบนะครับ ก็เอา ยี่สิบแปด ขากับ สามสิบสอง ขามารวมกัน พบว่าเป็น หกสิบ ซึ่งตรงกับสิ่งที่โจทย์กำหนดพอดีเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพิจารณานะครับ ก็แปลว่าตรงตามเงื่อนไขแล้ว ดังนั้นจึงสรุปได้เลยว่าครูเบียร์นะครับ ก็จะเลี้ยงนกทั้งหมดสิบสี่ ตัวนั่นเอง เพราะฉะนั้นลักษณะนี้นะครับก็เป็นลักษณะของการแทนค่าตัวเลือกดู ถ้านะครับใครที่ลองทำดูอาจจะเริ่มแทนตั้งแต่ช้อยกอไก่หรือขอไข่นะครับ ถ้ามันไม่ได้ตรงตามเงื่อนไขแปลว่ามันก็ยังไม่เป็นคำตอบที่ถูกต้อง เราก็ต้องพยายามแทนค่าแล้วก็ลองพิจารณา วิธีการแทนค่าแบบนี้นะครับ ก็อาจจะมีในลักษณะของการเสียเวลาอยู่บ้าง แต่ถามว่าจะได้คำตอบไหม ถ้าเราเลือกในช้อยที่ถูกต้องมาเลยนะครับ ก็อาจจะทำให้เราไม่ได้เสียเวลามากนักขึ้นอยู่กับผู้ลองเอาไปพิจารณาก็แล้วกัน ยังไงวันนี้ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคณิตสกิดต่อมไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ